ผมมื้อนี้ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับ ที่ 18 กุมภา 65 ครับผมนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวมีควายเกรดดีนะครับ พร้อมท้องอยู่ 7 เดือนครับผมนะครับ เอาท้องตัวใดนั้นไปเบิ่งกันครับนะครับ ท้องเก้าเจริญครับผมนะครับ ท้องเก้าเจริญนะครับ ท้องเก้าเจริญอยู่นะครับ 7 เดือนครับผมนะครับ ผสมวันที่ 10 กรกฎาคม 64 ครับผมนะครับ กำหนดคลอดวันที่ 30 กรกฎาคม 64 ครับผมนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับก็สิอยู่ในเอกสารนี่ครับผมนะครับ มีเบอร์โทรหมอครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดได้ซื้อขายกันไปแล้วนะครับ มีเบอร์โทรหมอ มีใบมีหลอดครบทุกอย่างครับผมนะครับ ท้องอยู่ 7 เดือนครับผม รับประกันท้องครับผมนะครับ ท้องเก้าเจริญครับผมนะครับ ท้องอยู่ 7 เดือนนะครับ ความสูงอยู่ที่ 37 38 ประมาณนี้ครับผมนะครับ ควายนี่บ่ขาดแน่นอนครับผมนะครับ สูงนี่เป็นสิประมาณนี้ จับยกขึ้น เป็นควายอ่างลึกนะครับ อ่างลึกหนานะครับ ลำโตดีนะครับ ช่วงดี หางพั่วครับผมนะครับ หางนี่บ่ต้องห่วงครับผม เรื่องหางนี่นะครับ หางพั่วงามครับผมนะครับ แข้งขาใหญ่ นมสี่เต้า ประกันตำหนิครับผมนะครับ เป็นควายเบิ่งง่ายนะครับ ประกันตำหนิ ขาทกหางดอกบ่มีนะครับ โอ้ ข้อตันครับผม พี่น้องเอ้ย ข้อตันจีรีครับผมนะครับ ปานควายผู้ครับผมนะครับ หน้าเขานี่เปิดกว้างอย่างสวยครับผมนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับผม สำหรับควายเกรดนี่ราคานี่นะครับ ถ้าออกลูกมานี่บ่ต้องห่วงครับผม เรื่องราคานี่นะครับ เล็บดีนะครับ เล็บดีเล็บหนานะครับ ปากคาบแก้วอย่างงามนะครับ หน้าเขาเปิด โอ้ย ปานควายผู้ครับผมนะครับ หนาลึกเด้อครับเด้อนะครับ นะครับ เว้ามาพอสมควรแล้ว รายละเอียดต่างๆ วิทย์ภูเขียวก็แจ้งไปแล้วครับผมนะครับ บัดนี้สิมาเสนอราคาครับผมนะครับ ให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่ 137 38 ครับผม เป็นควายหนาลึกนะครับ เอาจับเชิดขึ้นได้ไหม เชิดขึ้น วิทย์ภูเขียวนะครับ สิเปิดในราคา 155,000 บาทครับผมนะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วนะครับ สนใจในสินค้าอย่าช้าเด้อครับเด้อ ควายเกรดนี้ราคานี้หนาๆลึกๆจังซี่ พร้อมท้องเก้าเจริญ พ่อพันธุ์ควายยักษ์นะครับ ก็สามารถทักมาหาวิทย์ภูเขียวได้ที่เบอร์ 0949727595 ครับผมนะครับ จูงวนให้เบิ่งท้ายนะ เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวผมมัดนะว่า เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิเบิ่งท้ายอีกหน่อยครับผม ประกอบการตัดสินใจนะครับ ควายใหญ่หนาลึกครับผมนะครับ เปิดราคานี่ก็ถือว่าโอเคครับผมนะครับ จูงวนกลับมา เบิ่งท้าย เบิ่งท้าย เบิ่งหางครับผมนะครับ โอ้ย หางลึก หางพั่วดีครับผมนะครับ หางลึกหางพั่วดีนะครับ สำหรับควายตัวนี้นะครับ ลูกของเก้าเจริญออกมานี่บ่ต้องห่วงเรื่องราคานี่ครับผมนะครับ แต่เฉพาะแม่ก็ได้การแล้วครับผม แม่ซ้ำนี่นะครับ แม่ลึกๆหนาๆจังซี่นะครับ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าเฮาแล้วก็อย่าซ่าเด้อครับเด้อนะครับ จูงมาไว้หม่องเก่าเลยบัดนี้ อย่าซ่าครับผมนะครับ เบอร์วิทย์ภูเขียวก็ 094 นะครับ 9727595 ครับผมนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวก็บ่มีหยังหลายครับผม สวัสดีครับ จับยกขึ้นอีกหน่อยนะ จับยกให้เขาเบิ่งเนี่ย เออ โอ้ย งามงามงาม หนาลึกควายตัวนี้ หนาลึกอ่างดีนะครับ หางนี่พั่วลึกงามครับผมนะครับ